เช้านี้ก็ งานแต่เช้าเลยจับสัตว์เลื้อยคลาน ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ พี่น้องนี่เบิ่งเอา นี่ พี่น้องว่าเป็นงูหยัง งูหยังใหญ่เด้ตัวใหญ่ โอ้ขี้แตกเลย ตัวใหญ่จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะ ตัวใหญ่อ้วนบึกเลยนะเห็นไหม ดิ้นใหญ่เลย จะปล่อยน้องคืนสู่ธรรมชาติเขาก็เข้าไปในบ้านลูกค้า ไปอยู่ในบ้านลูกค้า จับ ตัวใหญ่ตัวเบลอ ไซส์นี้ก็ สู้นะ ดิ้นแรงสู้ แล้วขอดูไซส์เขาก่อนนะ ไอ้ปึ๊บปึ๊บ นะ ยาว ยาวเบื้อยเลย ก็ประมาณเกือบสามเมตรนะ สองเมตรกว่า ดูหัวเขานะ อืม เราจะปล่อยน้องคืนสู่ธรรมชาติ ปล่อยลงน้ำเนี่ย ปล่อยลงน้ำลายสวยนะเนี่ยนะ ลายสวยลายพ้อยเลย ดูครับ แย่แย่แย่ อิ่มตัวอ้วนนะไม่ผอมนะอ้วนอ้วนปึ๊กเลยเห็นไหม อ้วน ลายสวย มันจะปล่อยเขาซึมนี่เขากินอะไรเขาไม่รู้นี่น่าจะเป็น ไม่ไม่ไม่กิ้งก่าก็ก็คางคกเนี่ย กินเข้าไป ไปเราไปปล่อยกัน สถานที่ปล่อยก็คือปล่อยลงน้ำ ปล่อยคืนสู่ระบบนิเวศ แบบธรรมชาติเอาไปเจอพวกแล้วลอยดุ้ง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 อยู่นู่น โอ้พวกลอย ไอ้เข้ไอ้เข้ โคตรไอ้เขี้ยม เราจะปล่อยลงเนาะลงน้ำให้น้องเขา บอบช้ำมากที่สุดเอาดูพิกัดการปล่อย ไอ้ตัวนู้นมุดแล้วไปเร็วไปแล้วไปแล้วนะปึ๊บ น้องก็ไปแล้วเห็นไหม เขาจะไม่เก็บ เขาจะไม่เก็บไม่ปวด ปล่อยเขาคืนสู่ธรรมชาติ เขาจะลอยแล้วเห็นไหม เอามาลอยลอยลอย ดำน้ำ แน่ หายใจนะดำน้ำเจ๋งด้วยนะนะเห็นไหม เดือยบืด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  เห็นตัวไหมยังรออยู่นะ อ่ะคลิปนี้ก็แค่นี้แหละทุกคน ขอบคุณที่รับชม พบกันคลิปหน้า สิงใหญ่
กินได้ใช่ไหม
มันกินถ้าต่างจังหวัดเขาก็กินนะครับผม